ด้วยแรงบุญ ด้วยแรงศรัทธาเลื่อมใส ในพระบวรพุทธศาสนา ชาวบ้านคอนสวรรค์ต่างสร้างวัด ปรับปรุงโบราณสถานโนนกู่ และร่วมรักษาโบราณวัตถุต่างๆให้เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าแก่อนุชนรุ่นหลังต่อไป กระแสสายแห่งควันธูป ประดุจเป็นสื่อแห่งกระแสเคารพบูชา ต่อสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่เป็นสิ่งที่มองเห็นด้วยใจ ใจที่เคารพต่อพระใหญ่
बुद्धं शरणं गच्छामि।
พระใหญ่ เป็นพระพุทธรูปของช่างฝีมือพื้นเมืองสยาม ระหว่างพุทธศักราช 900 ถึง 1003 ซึ่งเป็นยุคต้นของสมัยทวารวดี เป็นพระพุทธรูปศิลาแลง จากการบอกเล่าของอาจารย์พิสารพรหมบุตร อดีตเจ้าคณะแขวงกิ่งอำเภอคอนสวรรค์ เรื่องการค้นพบพระใหญ่ว่า เมื่อครั้งขุนบัญชาคดีซึ่งดำรงตำแหน่งนายอำเภอเมืองชัยภูมิ ระหว่างพุทธศักราช 2475 ถึง 2476 ออกตรวจพื้นที่บ้านคอนสวรรค์ ได้พบพระใหญ่ใกล้ๆกับคูเมืองด้านนอกทางทิศตะวันตกของประตูนครกาหลงเมืองโบราณสมัยนั้น โดยได้พบพระใหญ่สององค์ องค์แรกจมดินอยู่ครึ่งองค์ ซึ่งก็คือพระใหญ่ทวารวดีอยู่ที่บ้านคอนสวรรค์ในปัจจุบัน ส่วนอีกองค์หนึ่งได้หายไปนานแล้ว นอกจากนั้นบ้านคอนสวรรค์ยังมีประเพณีโบราณ ที่สืบต่อกันมาจนปัจจุบัน คืองานบุญกุ้มข้าวใหญ่ หรือบุญคูณลาน โดยชาวบ้านทุกหลังคาเรือนจะนำข้าวเปลือกของตนมารวมกันที่วัด และทำพิธีสู่ขวัญข้าว จากนั้นจะนำข้าวเปลือกดังกล่าวไปขายและนำเงินที่ได้ถวายเป็นกุศลแด่พระพุทธศาสนาต่อไป แสงทองจากดวงใจทุกดวง เรืองจรัสฟ้า สะท้อนค่าความดีของบรรพชน ผู้สร้างผืนแผ่นดิน สืบยุคสืบสมัย ร้อยดวงใจของผู้คนให้ตราตรึงไว้ณแผ่นดินที่ล้ำค่าแห่งนี้